เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Olympic Games Tokyo สองพันยี่สิบ นะครับผม ซึ่งกีฬาต่อไปที่ผมจะพาสาวน้อยของเราไปแข่งนะครับ
Olympic Games.
นั่นก็คือกีฬา table tennis นะครับ หรือว่าปิงปองนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ไปลองซ้อมมาแล้วแหละ แต่ผมใช้ท่าไม่เป็นนะครับ ตีได้แต่ธรรมดาไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ ผมจะเลือกแข่งเป็นแบบซิงเกิลนะครับ แบบแบบเดี่ยวนะครับผม เพราะตอนผมซ้อมอ่ะมันก็มีมีขึ้นมานะครับผมว่าให้ให้กดท่า แต่ว่ามันไม่ได้บอกปุ่มมานะครับ ว่าเป็นปุ่มอะไรนะครับผม ซึ่งใครได้เจ็ดแต้มก่อนก็จะชนะนะครับเนี่ยซึ่งผมกดเข้าไปดู control นะครับ มันไม่มีบอกนะครับสำหรับคีย์บอร์ดว่าจะกดปุ่มแบบไหนนะครับ แอล บี อาร์ บี แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับเนี่ยผมผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันต้องกดยังไงมันไม่มีบอกเลย ผมก็จะตีแค่แบบธรรมดานะครับ ในรอบ qualify นะครับผมเจอจากประเทศกรีซนะครับ
Greece. The Rising Star.
Rising Star จากประเทศกรีซ
Thailand.
ต่อมาเจอเอสสาวน้อยจากประเทศไทย
The Ace. The Ace to serve.
หวังว่า จะชนะนะครับผม
Love all.
ย้ำไปทางเดียวนะครับ โยกบ้างครับ โยก เรียบ โอ้โห โยกไปมันยังไม่ เรียบร้อยนะครับ แต้มแรกนะฮะโยก อืม ไปทางนู้นบ้าง ย้ำไปทางเดิมนะครับผม โยกไปโยก โยกไปสิ ย้ำไปทางเดิม แล้วไปทางนี้บ้าง กลับไปทางเดิม ไป นี่ไงครับผม แต่รอบ qualify ส่วนใหญ่มันจะไม่ยากนะครับผม โอ้โห แล้วมัน โอ้ย เรารับได้นะฮะนู่นนะครับผม เกรดผมเต็มแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะกดยังไงนะครับโอเคครับผม อือหือสวนกลับไปทางเดิมนะฮะ เป็น match point นะครับ สำหรับสาวน้อยทีมชาติไทยของเรา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อืม โยกไปทางนู้น เข้าไป ไป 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 อืม เรียบร้อยครับผม
Match two, the Ace.
เจ็ด point match win นะครับผม เจ็ดศูนย์ ขนาดใช้ท่าไม่เป็นนะครับ ผมไม่ได้ฟุกนะครับ แต่ผมโม้นิดหน่อยนะฮะ ไปครับ ต่อไปไปสู่รอบ semi-final นะครับ ซึ่งมา semi-final ทีไรเวลาแข่งมันก็จะหินมากๆเลยนะครับ สำหรับแต่ละเกม
Semi-finals.
เจอประเทศอะไรครับเนี่ย น่าจะ
Fiji.
น่าจะประเทศฟิจินะครับ
The Perfectionist.
Perfectionist โอ้โห ฉายาเขานี่เท่จริงๆ
Thailand. The Ace.
เจอเอสจากสาวน้อยจากประเทศไทยอย่างเรานะฮะ
The Ace to serve. Love all.
หุ้ย โอ้โห มันตี มันตีค่อนข้างไวนะครับ โอ้โห มันโยกนะครับผม มันเก่งกว่า เก่งกว่าเยอะเลย เก่งกว่าเยอะเลย อืม อืม โอ้โห ถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ไหวนะครับผม โอเคครับ สองหนึ่งครับผม ถ้ามันโหดขนาดนั้นผมก็ไม่น่าไหวนะฮะ โอ้ย มันมี มันมีการปั่นนะครับ มันมีการปัด มีการปั่น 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 ปั่น อืม ปั่นเหรอ ทางเดิม โอ้โห ยังบล็อกได้ครับ ยังบล็อกได้ กลับไปทางนู้น เป็นไงล่ะ ใส่แค่ตีธรรมดานะครับ เพราะว่าใช้ท่าไม่ตายไม่เป็น ถือว่าเป็นการต่อให้ อุ้ย โอ้โห โดน มันโดดตบนะฮะ แล้วก็ดูมันเยาะเย้ยเราด้วยนะครับผมไปครับ ไปครับ โอ้โห มันไปทางนู้นครับ อื้อหือ อืม โอ้โห มันโหดเกินไปนะครับผม มันโหดเกินไปที่ผมจะใช้คีย์บอร์ดเล่นได้นะครับ กีฬาประเภทนี้นะฮะ มันมาอีกแล้วนะครับ นี่แน่ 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 เฮ้ย ผมนึกว่าผมได้แต้มแล้วมันยังตีกลับมาได้นะครับ เป็น match point ของมันแล้วนะครับผม อืม อืม
Three, six.
ก็ยังเป็น match point อยู่นะฮะ อืม อืม เอา เอา โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม
Match two, The Perfectionist.
ผมยอมจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะกดปุ่มอะไรไปสู้กับมันได้นะครับผม ก็ต้องขออภัยแฟนปิงปองชาวไทยด้วยนะครับ ที่ผมทำได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับอ๋อ ผมขอโทษด้วยนะครับ มันยังไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันยังมีไปชิงเหรียญทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่นรอบชิงเหรียญทองแดงก่อนนะครับ ผมนึกว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คนแพ้ไปเจอคนแพ้ในการชิงเหรียญทองแดงนะ ฮะ
Third place match.
ไม่ได้เหรียญทองขอได้เหรียญทองแดงก็ยังดีนะครับผม เจอจากประเทศฟินแลนด์นะครับ
Finland. The Miracle Maker.
Miracle Maker นะครับโอ้โห ผู้สร้างปาฏิหาริย์นะฮะ
The ace to serve.
ปาฏิหาริย์ใช่ไหม ปาฏิหาริย์
Love all.
โอ้โห มันแค่เปิดมามันก็มีลูกเล่น มีลูกเล่น มีลูกเล่น ลูกเล่นเยอะนักเหรอฮะ เป็นผู้ชายยังจะแข่งเอาเปรียบกับผู้หญิงอีก เอาเปรียบกับผู้หญิงอีก อุ้ย โอ้โห ทำไมมันเด้งไปทางนู้นนะครับ ขอบโต๊ะเหรอ อุ้ย สงสัยจะไม่ได้เหรียญสักเหรียญเลยนะครับเนี่ย โอเคครับผม เป็นสองเท่านะครับ ผมมีท่าไม้ตายเต็มเต็มเกตนะครับ แต่ว่าใช้ไม่เป็นนะครับ ใช้ไม่เป็นนะครับผม โอเคครับผมนำขึ้นนำเป็นสามต่อสองนะฮะ ผมต่อให้นะครับ ว่าจะไม่ใช้ท่า เพราะว่าใช้ไม่เป็นเป็นอุ๊ยสามเท่านะครับ มันก็มีตัวมันก็มีเกรดเต็มเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ใช้นะครับ ผมก็ยังไม่ใช้นะฮะ โอเคโยกไปทางนู้นนะครับ ได้เป็นนำเป็นสี่ต่อสามนะครับ ขออีกสักแต้มหนึ่งนะครับ ขออีกสักแต้มหนึ่งนะฮะ ฮืออาฮือฮากันใหญ่ กันใหญ่เลยนะครับ โอ้ย โอ้โห กดไม่ทันนะฮะ ก็มาดิครับ มาดิ มาสิ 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 ห้าต่อสี่นะครับ ขอขึ้นนำสักแต้มหนึ่งได้ไหมล่ะ เฮ้ย โอ้โห มันตบนะครับ มันใช้ท่านะครับ ผมใช้ไม่เป็นนะฮะนะครับ ถึงจะใช้ท่าไม่เป็น แต่ผมก็จะเต็มที่นะครับ หกต่อห้า แมตช์พอยต์นะครับ ขอเถอะนะพี่ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย ขอได้ไหมล่ะ ขอได้ไหม ให้ผู้หญิงได้ไหม ให้ผู้หญิงได้หรือเปล่า ให้ผู้หญิงได้หรือเปล่า โอเคครับผม
Match two, the ace.
โอเคครับ ได้เป็นเหรียญทองแดงนะครับผม ยังไงก็ยังได้เหรียญกลับประเทศนะฮะโอเคครับ ได้เหรียญทองแดงนะครับผม ยังไงนะครับ ถ้าคนดูนะครับ ใครดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผม
Bronze medalist, Thailand. The ace.
สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ